สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotoReview วันนี้เราจะมาพูดถึงกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดความทน และพร้อมลุยทุกสภาพถนนนั่นก็คือ Isuzu D-Max กระบะขวัญใจคนไทยที่ขายดีมายาวนานและถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ไว้ใจได้ที่สุด พูดถึงดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ D-Max มาพร้อมกับหน้าตาที่แข็งแรงบึกบึนไฟหน้าโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าขนาดใหญ่ และเส้นสายบนฝากระโปรงที่ดูดุดันเวลาขับไปไหน ก็ดูมีความเท่มีมาดนักลุยจริงๆ ยิ่งรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมไฟเลดและล้ออัลลอยยิ่งทำให้ดูสปอร์ตและลงตัวมากขึ้น เข้ามาดูในห้องโดยสารครับภายในถูกออกแบบ ให้ใช้งานง่าย และทนทานแต่ก็ไม่ลืม เรื่องความสะดวกสบายเบาะนั่งนุ่มกำลังดีรองรับสรีระได้ดีเวลานั่งทางไกลก็ไม่เมื่อยง่ายรุ่นสูงๆ จะได้เบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเดินทางสะดวกสบายขึ้น เรื่องเครื่องยนต์นี่แหละครับที่เป็นจุดขายของ Isuzu D-Max ในไทยนิยมใช้เครื่อง 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตรดีเซลเทอร์ให้แรงบิดเหลือเฟือสำหรับบรรทุกของหนักหรือวิ่งขึ้น เขาเกียร์มีทั้งธรรมดาและออโต้เลือกได้ตามสไตล์การใช้งานคนที่ชอบลุยๆ ก็มีรุ่น 4x4 ให้เลือก พร้อมระบบ Shift on the FLY ที่เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ง่ายมาก ถ้าพูดถึงการลุยทางทุรกันดาร D-Max ก็ไม่แพ้ใครครับโครงสร้างแชสซีแข็งแรงมุมตัด มุมจักรดีพร้อมระบบควบคุมการลงทางชัน และ diff lock เวลาต้องเจอทางโหดๆ อย่างหินดินโคลนก็เอาอยู่ทั้งหมด สมกับที่คนไทย เชื่อใจว่าเป็นรถลุยตัวจริง เรื่องความปลอดภัย Isuzu ก็จัดเต็มมาเหมือนกันครับ ทั้งถุงลมระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบช่วยออกตัวบนทางชัน รุ่นสูงหน่อย ยังมีระบบช่วยขับอัจฉริยะเช่นเตือนออกนอกเลนระบบเบรกอัตโนมัติ และ Cruise Control แบบปรับความเร็วอัตโนมัติเรียกว่าขับแล้วอุ่นใจมากขึ้นเยอะ ส่วนเรื่องการใช้งานจริงบอกเลยว่า D-Max เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุก และใช้ในชีวิตประจำวันพื้นกระบะท้ายรับน้ำหนักได้เยอะแข็งแรงมีตะขอผูกของและออปชั่นเสริมมากมายสำหรับคนที่ต้องการใช้งานเชิงพาณิชย์ขับในเมืองก็ไม่เกะกะขับต่างจังหวัดก็ตอบโจทย์ครบ ประสบการณ์ขับขี่โดยรวมถือว่าดีครับพวงมาลัยควบคุมง่ายเข้าโค้งมั่นใจเสียงเครื่องยนต์เงียบลงกว่าเดิมเยอะเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆขับในเมืองก็คล่องตัววิ่งทางไกลก็ประหยัดน้ำมันที่สำคัญคือทนทานมากๆ และถ้าเราพูดถึงความคุ้มค่าในระยะยาว Isuzu D-Max เป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องค่าดูแลรักษาต่ำอะไหล่หาง่าย ศูนย์บริการมีทั่วประเทศใครที่ซื้อไปใช้ทั้งเพื่อครอบครัว หรือเพื่อการทำงานก็สบายใจได้ สรุปง่ายๆเลยนะครับ Isuzu D-Max คือกระบะที่ไม่เน้นหรูหราเกินไปแต่เน้นความทนความอึด และความคุ้มค่าใช้แล้ว ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใครที่กำลังหารถกระบะที่ไว้ใจได้และอยู่กับคุณไปได้ยาวๆ ต้องบอกว่า D-Max คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด